และ สี่สิบแปด เป็นสไลด์ที่ต่อเนื่องกันของตัวอย่างที่ สองจุดหกจุดห้า สองจุดหกจุดห้า คือการบวกเลขทศนิยม ชนิด I triple E เจ็ดห้าสี่ Single Precision นะครับ เพื่อที่ เราจะเห็นการทำงานของ เอ แอล ยู นะครับ เอ แอล ยู ที่เป็นชนิด floating point ว่า เมื่อ เอ แอล ยู ได้รับเลข ซี ศูนย์ เอ ศูนย์ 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 ฐาน สิบหก และเลข บี เอฟ สี่ศูนย์ ศูนย์ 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 ฐาน สิบหก พร้อมกับเครื่องหมายคำสั่งบวก นะครับ แล้วจะสามารถคำนวณเป็นผลลัพธ์ได้อย่างไร นะครับ จะคำนวณเป็นผลลัพธ์ได้อย่างไร โดยที่ ซี ศูนย์ เอ ศูนย์ นั้นคือ ลบห้าฐานสิบ นะ บี เอฟ สี่ศูนย์ ศูนย์ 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 คือลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ฐานสิบ โอเคนะครับ อ่า คราวนี้ เราจะมาทำตัวเป็น ฮาร์ดแวร์ ก็คือตัว เอ แอล ยู นะ ซี ศูนย์ ก็คือเลขฐานสองชุดนี้ ซี ศูนย์ เอ ศูนย์ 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 ส่วน บี เอฟ สี่ ศูนย์ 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 ก็คือ เลขชุดข้างล่าง ทำการบวกกัน นะ เราไม่สามารถบวกกันตรงๆได้ นะครับ เพราะ เป็นเลขมาตรฐาน I triple E เจ็ดห้าสี่ นะครับ เราต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าเราเอามาบวกกันแบบเลขฐานสองปกติไม่ได้นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเพราะเลขตัวนี้แทนเลขทศนิยม ชนิดจุดลอยตัว นะครับ เลขฐานสองเหล่านี้แทนเลขทศนิยมฐานสิบ นะครับ ฉะนั้นเราต้องทำการ แปลเลขออกมา ให้กลายเป็นเลขฐานสองที่ normalize นะครับ โดยที่ บิตแรกคือ sign bit ทั้งคู่ เห็นไหมครับ แปด บิตถัดไปคือเลขยกกำลัง นะครับ จากที่เราเรียนรู้มาแล้วในตัวอย่างก่อนหน้า นะ แปด บิตถัดไป แปลงเป็นเลขยกกำลังได้ สอง แปด บิตถัดไปของตัวนี้แปลงเป็นเลขยกกำลังได้ลบหนึ่ง นะครับ ผู้อ่านหรือนักศึกษาต้องกลับไปย้อนทำความเข้าใจกับตัวอย่างก่อนหน้า นะครับ โอเคนะครับ งั้นเลขถัดไปคือ ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ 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 ก็จะได้เป็น หนึ่งจุดศูนย์ห หนึ่ง ศูนย์ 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 เลขถัดไปคือ หนึ่ง ศูนย์ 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 ก็จะได้เป็น หนึ่งจุด หนึ่ง ศูนย์ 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 เห็นไหมครับว่าเราต้องแปลงออกมาให้เป็นเลขฐานสองที่ normalize ก่อนนะ ถ้าไม่แปลงผิดแน่นอนนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือต้องทำอะไรครับ ต้องเลื่อนจุดทศนิยม และปรับเลขยกกำลังตัวที่มีค่ายกกำลังน้อยกว่า ให้ตรงกับเลขที่มีค่ายกกำลังมากกว่า นั่นคือตัวไหนครับ ตัวที่น้อยกว่า ก็คือตัวนี้ ลบหนึ่งน้อยกว่าสอง ต้องปรับตัวนี้ให้กลายเป็นสองยกกำลังสองนะครับ ต้องปรับลบหนึ่งให้กลายเป็นสอง เพราะฉะนั้นนี่คือการเพิ่มฝั่งขวา เราต้องทำไมครับ เราต้องลดตัวฝั่งซ้ายลงนะครับ ลดด้วยการย้ายจุดไปทางซ้ายกี่ตำแหน่งครับ หนึ่ง สอง สาม สาม ตำแหน่ง เพราะอะไร เพราะสองกับลบหนึ่งต่างกันอยู่สามนะครับ ต่างกันอยู่สามหน่วยนะ เพราะฉะนั้นจำได้นะครับ จุดเคยอยู่ตรงนี้ จุดเคยอยู่ตรงนี้ ย้ายไปหนึ่ง สอง สาม เห็นไหมครับ เราก็จะได้เลขฐานสองที่ไม่ normalize แล้วนะครับ แต่มีค่าเท่าเดิมนะครับ มีค่าเท่าเดิม นั้นเราจะทำการบวกกันได้แล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าสองยกกำลังสองทั้งสองตัวมีเลขยกกำลังตรงกันนะครับ เท่ากัน ต่อไปเป็น step ที่สองนะครับ ก็คือบวกค่านัยยะสำคัญที่เลื่อนตำแหน่งแล้ว เพราะว่ามีเลขยกกำลังตรงกันนะ เลข sign bit ก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจับเลขสองตัวนี้บวกกันได้ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ศูนย์ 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 นะครับ อ่า ถามว่าผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ใน step ถัดมาเนี่ย เราต้องนำค่าผลลัพธ์ที่ได้มา normalize อีกนะครับ แล้วก็เช็คการเกิด overflow และ underflow นะครับ เราก็ตรวจเช็คแล้วพบว่าเลขที่ได้นั้น normalize เรียบร้อยนะครับ และไม่เกิด overflow และ underflow ใดๆ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือปัดค่าผลลัพธ์ให้เหลือ ยี่สิบสาม บิต หมายความว่าไงครับ หมายความว่า เลขที่อยู่หลังจุดทศนิยมนี้จะต้องมีจำนวนบิตไม่เกิน ยี่สิบสาม บิตนะครับ จะต้องมีจำนวนบิตเท่ากับ ยี่สิบสาม บิต ซึ่งก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ สรุปก็จะได้ว่าค่า sign บิตเท่ากับ หนึ่ง ค่าเลขยกกำลัง สอง ตัวนี้ ก็จะทำการบวก bias เข้าไป ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เขียนเป็น หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง นะครับ และค่า fraction เราก็จะตัดอันนี้ออกไป จำได้ใช่ไหมครับ เราก็จะตัด หนึ่ง ตัวนี้ออกไป เก็บเฉพาะ ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ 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 นำมาเรียงใหม่ได้ว่า นำมาเรียงใหม่ได้ว่า ซี ศูนย์ บี แปด ไหนคือ C ครับ นี่คือ C เพราะ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ คือ สิบสอง คือ C C ศูนย์ B B ก็คือ สิบเอ็ด ฐาน สิบ ก็คือ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แปด ก็คือ หนึ่ง ศูนย์ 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 ที่เหลือก็จะเป็น ศูนย์ หมดเลยนะครับ C ศูนย์ B แปด ศูนย์ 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 ผลลัพธ์ที่ได้จากการบวกเลข I triple E เจ็ดห้าสี่ นะครับ ผลลัพธ์นะที่เราใส่อะไรเข้าไปครับ อ่าจำได้ไหม C ศูนย์ A C ศูนย์ A ศูนย์ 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 C ศูนย์ A ศูนย์ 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 ฐาน สิบหก บวกกับ B อะไรครับ บวกกับ B F สี่ศูนย์ B F สี่ ศูนย์ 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 ฐาน สิบหก ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ C ศูนย์ B แปด ศูนย์ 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 นะครับ คิดเป็นเลขฐาน สิบ ได้เท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ เลขตัวนี้ ก็คือลบ ห้าจุดเจ็ดห้า ฐาน สิบ นะครับ เราสามารถเช็คคำตอบได้นะครับ โอเคครับ